สวัสดีจ้า FC ทุกท่านนะคะ ยายเรียงหน้ากระดานเลยกับข้าวยาย ทำกับข้าวเพิ่งเสร็จจ้า กินขนมก่อนนะคะก่อนอาหารจ้า นี่นางเอกยาย ซุปหน่อไม้ส้มจ้า ทำเองตำเอง ผักมีแตงมะเขือคืนยอดชะอมจ้ะบ่มีหนามอีหลีเด้อนี่แม่เฮ็ดคือช่องใดเนาะเพิ่นบอก ไอ้ช่อง น้องพิมพ์น้องพิมพ์เอาใบมันออกเบิดแตกยอดออกมาให้เฮาได้กินบ่มีหนามจ้ะ อบปลาหมึกไข่ ข้าวเหนียวร้อนๆหนึ่งกระติบจ้ะยายเพิ่งนึ่งแล้วเห็นบ่อายห่วยๆ <laughs> มาจ้ะ มาลุยกันเลย ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ พุ่นน่ะ อายห่วยๆพี่น้องมา แซ่บหลายเด้อ หน่อไม้ส้มต้มใส่น้ำปลาร้าเด้อจ้ะ ทุบข่า ตะไคร้ ต้มหน่อไม้ส้มอันนี้ของยายนี่มันได้แต่ปีกายนี่ ยายต้มน้ำส้มรินออกซะก่อน แล้วก็มาต้ม น้ำดีใส่น้ำปลาร้าใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ใส่ข่า แล้วค่อยมาคั่วพริก ขาดใบขิงจ้ะ มีหอมแพ้ว สะระแหน่ต้นหอมผักชี ชะอมไม่มีหนามเลย ไปเมืองช่องน้องพิมพ์ เห็นว่าเฮ็ดแล้วตัดออกเบิดแม่มาเฮ็ดเมือง แล้วก็รดน้ำ จะละยอดไม่มีหนาม ขอบคุณเคล็ดลับ เล็กๆหน่อยๆนี่แหละถ้าเมือง YouTube เราก็ได้ความรู้ไปนำจ้ะ แต่ก่อนแม่บ่ฮู้ โอ้ย ใบมันงามไปเลยก็ แม่ติ๋วจะมักกินหางปลาทู <laughs> จะกินเบิดสุดโตซะก่อน ก็กลับมากินโต ว่าเรื่องซุปหน่อไม้ส้มเด้อ ต้มน้ำเล่นออกแล้วแม่ก็มาต้ม น้ำหน่อยๆ หน่อไม้ผมมันสุกละ น้ำแรกเทถิ่ม ถ้าหน่อไม้ส้มมันส้ม ซุปข่าตะไคร้ใบมะกรูด ต้มใส่ในน้ำปลาแดกน้ำปลาร้า ใส่ซิมพอดีแซ่บ แล้วก็มาคั่วพริกหอมกระเทียม ตำ แล้วคืนกรอบ เข้ากันดีขนาด บ่ใส่กับคั่วเด้อแม่ ตำคือเขาตำบักหุ่ง แต่ว่าพริกขั่วหอมขั่ว กระเทียมขั่ว แซ่บ เคล็ดลับบัดนี้ ถ้าเขาต้มน้ำรินออกน้ำหนึ่ง แล้ว มาต้มใส่น้ำปลาร้า มีแต่นัวซื่อบ่ค่อยเปรี้ยวน้ำผสมต้องเปรี้ยวเนาะ ตอนตำมะนาวบีบใส่ในยายบีบบักนาวใส่เปลืองหนึ่ง เพราะยายมักเปรี้ยว ยอดชะอมไม่มีหนามเลย เก็บยอดน้อยๆสิแล้วมากิน ให้เขาน้ำปาง <laughs>
27จ้ะ
ขาดใบขิง ใบขิงมาหั่นฝอยๆใส่
0838364759ใช่ไหม ถูก นะลูกรีบไปเลยเดี๋ยวหนูจะแพ้กิน แพ้กินอันนี้ใช่ไหม
ชะอม
อืม
แม่ลูกอ่อน
76383 3647959 เป็นหยังคนคลอดลูกคือแพ้ชะอมกันเบิดวะ
แล้วแต่ประเพณี
คือว่าแล้วแต่ประเพณีมันเกี่ยวอิหยังกันกับประเพณี
คนไทยเขาว่าเป็นยาน้ำนม คนไทยคลอดลูก